สวัสดีค่ะ จากช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนนะคะ ภารกิจเก็บขุยตุ่นเริ่มแล้วจ้า วันนี้ อากาศลดลงมา 5 องศาค่ะ หนาวเย็นค่ะ แต่ก็ถือว่าออกกำลังกายกันเนาะ จะเก็บขุยตุ่นเอาไว้ปลูกผักค่ะ ก็อาจจะเก็บได้เป็นบางส่วน แล้วก็จะเก็บใบไม้ แห้งที่กวาดเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเอาหมักๆถมๆกันไว้ค่ะ จะได้เป็นปุ๋ยให้ผัก ในฤดูต่อไปจ้า Ja? Hvad älskling? เรมโบ้มา
Ja, ja, ja. Fan, överallt, jävlar.
ค่ะ
Fan, kallt.
ฉัน <laughs> แกบอกว่าหนาว 5 องศาค่ะ ก็ sample เริ่มทำนิดหน่อยก่อนนะคะ อากาศยังหนาวอยู่เพราะว่าเวลาเราทำแล้วปลายนิ้วชา ถ้ามันแตกแล้วจะรักษายากค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมเคยเป็นเอ็กเซม เอ็กเซมคือ <laughs> ให้เริ่มคัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นขาวๆเล็กๆขึ้นมา ถ้ามันคันแล้วมันหนาวมันแตก แตกแล้วแผลจะหายยากค่ะ เคยเป็นเอ็กเซม รุนแรง ก็ออกกำลังกายกันสักนิดนึงนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์กัน มีมือช่วย วันนี้คุณแลมเบอร์เลิกงานเร็วหน่อย <laughs> Lite blöt. เปียกหน่อย
Kanske bättre att vänta till det blir torrt.
วะ
Kanske vänta.
อ่ะฮะ
Eller? Jag vet inte.
Jag vet inte, älskling.
Inte jag heller.
แกบอกว่าดินยังเปียก เราจะรอก่อนดีไหม
Jag tror det.
ก็ไม่ได้ให้ช่วยนะนี่ <laughs> อยากมาช่วยเนี่ยค่ะ ก็ได้หลายหลุมเหมือนกันจ้ะ เก็บได้หลายหลุมเหมือนกัน มีแสงแดดด้วยนะคะ ตะวันทอแสง โพล้เพล้ ลมแรงจ้า นี่ ตะวันยอแสง ตะวันโพล้เพล้ แกตักแล้วแกจะเก็บละเอียดกว่าผักกาดหอมนะ เพราะว่าเวลาไถหญ้าน่ะ ตัดหญ้าน่ะ แกเป็นกังวลเรื่องก้อนหินค่ะ โอ้ย
Sen imorgon, massa nya säkert.
อ่ะ
Imorgon säkert en massa nya.
ใช่ไหม
Ja, jävlar.
แกบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ขุดขึ้นมาอีก
Okej. Det är tungt.
ถึง
Ja, titta hela rullen.
<laughs> แกบอกว่าหนักดินยังเปียกอยู่ โอ้ย หนาวหนาวหนาว
Ja, nej, ska titta på.
ดมเข้ามาพ่อปะ
Ja. Ta här.
ยะยะ
Jag stänger grejen.
โอเค มีคนมาขอซื้อแทรกเตอร์เก่าค่ะ คุณเลมโบ้ไปดูละ เกลี้ยงเก่าแล้ว เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกนะคะ ผักกาดหอมก็เริ่มเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมูจ้ะ เวลาเรามากวนๆเขาก็จะหลบๆไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ ส่วนหนึ่งก็เอามาใส่ตรงใต้ซุ้มไม้เลื้อยของสกูตเตอร์เนี่ย เวลาช่วงฤดูร้อนเขาก็จะขุดตรงโคนมันค่ะ ผักกาดหอมก็เอาถมตรงนั้นไว้ ใส่โคนเชอรี่ด้วยค่ะ เนี่ยเชอรี่ของเรา ผลงานวันนี้จ้า เราก็ เก็บขุยตุ่นเอามากองไว้ปลูกพืชผักนะคะ ดินทรายร่วน ค่ะ ก็เหมาะกับแปลงสตรอเบอรี่แล้วก็มันฝรั่งนะคะ แล้วก็เราก็ผสม ดินอินทรีย์อีกกองหนึ่งก็ปลูกพืชผักได้ค่ะ เสริมแปลงผักต่างๆได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ต้องขอบคุณเจ้าตุ่นที่เขา ทำขุยขึ้นมาให้เราได้เอาดินในสวนของเรามาปลูกพืชผัก ค่ะ ก็นี่นะคะ แล้วก็เก็บ เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านนี้ จากเมื่อวานนี้กับวันนี้ หายแวบ <laughs> ก็มีบ้างนะคะ ที่ดินดำๆอยู่นะ เพราะว่าดินเปียกค่ะ แต่ว่าเก็บเรียบร้อยแล้วด้านนี้นะคะ แล้วก็ มุมนี้ค่ะ จ้ะมุมนี้ก็เกลี้ยง สะอาดตาขึ้นค่ะ นี่นะคะ ดินกองโตของเราค่ะ เท่ากับที่หนึ่งที่ลากดินอินทรีย์อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ดินรีไซเคิลที่เราลากมากองไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่เราก็ได้ดินในสวนของเรา เดี๋ยวจะมีขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่า เขาก็ยังจะทำขุยขึ้นมาอีก ค่ะ ก็รอให้อากาศมันอุ่นค่ะ คงได้ลงแปลงแล้วก็เริ่มเพาะ เมล็ดพืชพันธุ์นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า หิมะจะลงมาอีกหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้ก็ตะวันตกดินละอากาศ 3 องศาค่ะ มือเริ่มเย็นแล้วค่ะ ก็ดีที่ว่าเราออกกำลังกาย ค่ะ ก็เหนื่อยพอสมควร <laughs> อากาศบางเบา อากาศเบาบาง เหนื่อยพอสมควรค่ะ คืนนี้คงหลับสบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของผักกาดหอมนะคะ ค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า เข้าบ้านแล้ว